อานะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้พบกับผมบอสลาดนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับวันนี้เราก็จะมาบอกนะครับนะเทคนิคการเล่นนะครับปืนซองยาวนะครับ skin ไฟ skin นี้นะครับนะ skin นี้ผมผมหมดไปประมาณเอ่อหกพันห้าร้อยเพชรนะเพราะว่าผมไม่มีตัวทางของเอ่อ หินแปลงร่างแล้วก็พิมพ์เขียวด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมาบอกแนวทางการเล่นนะครับว่าการเล่นลูกซองไฟเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพเยอะที่สุดนะครับก็ควรเล่นยังไงนะครับนะควรมี skill ตัวละครไหนบ้างนะครับนะที่เล่นแล้วสำหรับผมนะครับนะสำหรับผมที่ว่าเล่นแล้วมันโอเคนะครับแล้วก็ถือว่ายิงแล้วจุกแล้วก็ ยิงจุกแล้วก็ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับนะสำหรับผมนะอันดับแรกนะครับนะ skin ปืนนี้เราต้องมาดูก่อนนะครับต้องความเข้าใจกับ skin ปืนก่อนว่า stat เป็นยังไงนะครับนะ stat มันจะเป็นในทางของอัตราการยิงนะครับนะอัตราการยิงสอง ความเร็ว reload สองนะครับก็เหมือน Dead Eye นะครับ Dead Eye ก็จะเป็นอัตราการยิงสองแต่ว่าเป็นแค่อัตราการยิงสองลด magazine นะครับลด magazine ลงหนึ่งก็จะเหลือห้านัดนะครับ แต่ว่าปืนลูกซอง อี โว สีแดงเนี่ยก็จะเป็นในทางของบวกอัตราการยิงสองความเร็ว reload หนึ่งแล้วก็ magazine ลดหนึ่งนะครับข้อดีของการที่ว่ามีความเร็ว reload เข้ามาเนี่ยก็คือการว่าเวลาเรายิงไปเนี่ย จะทำการ reload ได้ไวขึ้นนะครับนะก็จะเหมือนมันจะมาหักล้างกับในทางของ magazine นะครับซึ่งจะทำให้มันรู้สึกว่าสมดุลขึ้นนะครับนะ แล้วการใช้ skill ผมจะมีประมาณนี้นะครับ skill ที่ผมใช้ในปัจจุบันนะครับ skill ผมใช้ทางของตัววูฟล่านะครับนะตัวนี้นะ ตัวก็คือ ในทางของอัดตัวนะครับเพราะว่าลูกซองเนี่ยผมดูแล้วนะครับในทางของลากหัวระยะกลางเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะครับผมจะใช้ในจังหวะชุลมุนนะครับซึ่งตัวของวูฟล่าเนี่ยมันเป็นตัวที่เวลาเรายิงยิงโดนตัวศัตรูเนี่ย damage จะแรงขึ้นยิงโดนตัวศัตรูนะครับทุกคนไม่ใช่ยิงโดนหัวนะก็จะแรงขึ้นนะครับนะซึ่งเหมาะมากเวลา stat ครบเจ็ดนะหรือว่ามีคนดูบูฟล่าเนี่ยครบเจ็ดนะคนนะครับก็จะยิงแรงเป็นพิเศษแล้วก็เรายิงยิงรัวด้วยนะครับในตัวของลูกซองนะและอีก skill หนึ่งก็คือ skill ของในทางของฮายาโตะนะครับนะฮายาโตะ ก็จะเอา skill ฮายาโตะมาเพราะว่าจะเจาะเกราะเพิ่มด้วยนะครับนะก็จะทำให้ยิงศัตรูได้แรงขึ้นนะครับส่วน skill ถัดไปนะครับเป็น skill เสริมอันนี้ก็น่าจะใส่กันแล้วนะครับนะสำหรับ Arpeggio นะครับก็คือ skill ของอโลกนะครับนะส่วนสมมติว่าถ้าเกิดใครไม่มีอโลกนะครับนะเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีอโลกนะครับ เอ่อแต่ว่ามี skill ในทางของโจเซฟนะครับก็แนะนำให้เอาโจเซฟมาแทนนะครับ ก็โจเซฟเนี่ยจะช่วยในการของเวลาเราโดนยิงเนี่ยเราจะวิ่งไวนะครับนะวิ่งไวขึ้นเราก็สามารถจุกแล้วก็ใส่ magazine นะครับระหว่างที่เรากำลังวิ่งอยู่นะครับเราให้หันกลับมายิงศัตรูนะครับ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นอาโลกแล้วกันนะครับนะสำหรับน้องๆคนไหนหรือว่าพี่ๆคนไหนที่ยังไม่มีอาโลกนะครับหรือว่ายังไม่ได้เติมซื้ออาโลกก็แนะนำเป็นโจเซฟใช้ไปก่อนนะใช้ไปได้นะครับอาโลกใครที่ได้อาโลกก็เวลาสมมติว่าเราโดนยิง หรือว่าเราเราเจ็บหนักเนี้ยเราก็กดเปิดอาโลกนะครับแล้วเราก็วิ่งจุกไปนะครับนะหาจังหวะแล้วเราก็กลับมาสวนนะครับอีก skill หนึ่งก็คือ skill ในทางของ carry นะครับ carry เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าใครมีอาโลกแล้วนะครับแล้วก็มี carry มีโจเซฟอย่างเงี้ยสอง skill เนี้ยก็ต้องไปประยุกต์ใช้เองนะครับว่าทุกคนเนี่ยชอบ carry หรือเปล่าก็คือวิ่งได้ตลอดนะครับหรือว่าเวลาโดนศัตรูยิงสมมติว่าเราโดน เอ็ม พี ต่อนิดนึงอะไรเงี้ย เอ็ม พี แบบ แซะเลือดเรานิดนึงนะครับนะทำให้เลือดเราแบบโดนไป หนึ่งถึงสอง หน่วยอะไรเงี้ยแบบโดนไป สิบสาม สิบสี่ อะไรเงี้ยแล้วก็จะวิ่งเร็วขึ้นก็แนะนำ speed rush ของ โจเซฟนะครับนะก็จะเป็นอะไรที่จุกง่ายนะครับนะจุกไปยิงจุกไปยิงนะครับนะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นในทางของโจเซฟให้ดูแล้วกันนะครับนะว่าจังหวะการเล่นผมจะเป็นยังไงนะครับโอเคเทคนิคของการเล่นซองนี้นะครับนะเทคนิคของมันนะครับก็จะเป็นการที่ว่าเรายิงไปนะครับเรายิงสองนัดนะครับนะสองนัดเพราะว่านัดที่สามเนี่ยเป้ามันจะบานนะครับเรายิงสองนัดแล้วเราจุกนะครับยิงสองนัดแล้วจุกถ้าเกิดมี ice wall นะครับนะยิงสองนัดแล้วตั้ง ice wall นะครับถ้าถ้าเกิดสมมติว่าพลาดนัดแรกแล้วใช่ไหมครับเรารู้ว่าเลือดศัตรูเนี่ยเต็มนะครับนะเราพลาดนัดแรกปั๊บเราตั้ง ice wall เลยนะครับนะเราอย่าเพิ่งไปยิงนัดที่สองนะเพราะว่าสมมติว่าถ้าเกิดเรายิงนัดที่สองเนี่ย ศัตรูจะไม่ตายนะครับนะแล้วก็เลือดศัตรูเหลืออยู่ศัตรูอาจจะมีสิทธิ์สวนเราได้นะครับนะเราก็จะจูไม่ทันนะครับนะก็แนะนำถ้าเกิดสมมติเรายิงนัดแรกไปไม่โดนเนี้ยเราก็ตั้ง ice wall นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นในโหมด สี่ สี่ กันนะครับนะเพราะเป็นโหมดที่จบเกมไวนะครับโอเคเราไปดูเทคนิคการเล่นกันครับผม โอเคครับอันนี้เราก็เข้ามาในสู่เกม สี่ สี่ แล้วนะครับนะอันนี้ผมขอเอา เอ็ม ห้าร้อย ก่อนแล้วกันนะครับนะ ขอ เอ็ม ห้าร้อย มา เก็บเงินไว้ก่อนนะเราจะซื้อซองนะครับนะ ปุ๊บปุ๊บมาทุกคน ปุ๊บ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  สี่ วี สี่ เนี่ยใช้ตัวละครบูฟล่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าเราต้องยิงศัตรูก่อนนะ โอ้ my god โอเค รอดเฉย เมื่อกี้ผมได้โอกาสสวนไปพอดีอะ เมื่อกี้ผมได้โอกาสสวนพอดีเป๊ะๆนะครับ มีตัวแดงนะครับตรงข้างแล้วก็เก็บเพื่อศัตรูโอเคครับผมวิวแรกเราได้ไปนะครับรอบนี้ถือว่าสวยหรูนะครับรอบนี้ก็จะซื้อซองยาวได้นะครับนะ โอเคผมเลือกเงินไว้สองร้อยแล้วกันนะครับนะ ด่านนี้ก็เป็นคอนเทนเนอร์นะครับเราก็สามารถจูง่ายนะครับด่านนี้จะจูง่ายมากเป็นพิเศษนะครับถ้าเกิดเราแต่ปัญหาคือ เราไม่มีเกราะนะครับเราโดนตอดเนี่ยเราอาจจะโดนตอดเจ็บประมาณห้าสิบหน่วยก็ได้นะถ้าเกิดปืนศัตรูแบบตัวดินโดนเราสองนัดอะไรเงี้ยอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับอาจจะต้องใช้ไหวพริบนะครับด่านนี้นะ ก็คือต้องยิงแบบห้ามประมาทนะครับเพราะว่าเราไม่มีเกราะด้วยนะครับนะ โอเคปะแล้วก็สี่ วี สี่นะสำหรับใครที่เอาตัวบูฟล่ามานะครับก็แนะนำว่าพอยิงศัตรูดาวแล้วก็ให้รีบซ้ำเลยนะเพราะว่าเราจะได้เก็บ stat ของตัวละครนะครับนะ ระยะแบบนี้แล้วก็ เอ็ม ห้าร้อย ยิงก็ได้ครับยิงตัดเลือดศัตรูไปนะตัดเลือดไป อ้าวเรียบร้อยดีเซิร์ตมาข้างหลัง เพื่อนน่าชุบได้นะแต่เพื่อนไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ โอเคครับผมเพื่อนมา เพื่อนเอ้าเพื่อนไม่มาเอ้าเพื่อนไม่ชุบเอ้าอะไรวะ อย่างวะ ศัตรูไปขวาหนึ่งตัวแล้วครับศัตรูมาชาร์จเราแล้วเราต้องรีบปั๊มยาครับผม ศัตรูมีสี่ตัวเลยนะทุกคน เพื่อนเราเสี่ยงมากเลย ฟืบเราต้องค่อยๆเล่นแล้วครับเพราะเราไม่มีไอวอลด้วยนะเราจะ ดาวไปหนึ่ง เอาตัวไปเลย สวย ลูกซองครับผม เห็นไหมสองนัดก็น่าจะร่วงแล้วครับผมเพราะว่ามันลั่นเร็วนะครับตัวนี้นะ โอเค เก็บคิวให้เพื่อนครับ ซองนี้ก็ถือว่ายิงเร็วนะครับนะ มีประโยชน์มากในแบบคุกวงในเราถ้าเกิดใครที่เล่นซองยาวอย่างนี้นะครับนะและเป็นซองไฟแบบซองไฟตัวนี้นะครับก็แนะนำว่าให้เล่นแบบคุกวงในมากกว่านะแบบเกาะพร้อมหมวกพร้อมแล้วก็วิ่งเข้าไปแบบยิงศัตรูอัดตัวศัตรูนะครับนะ เอาตัวศัตรูให้ตายเลยก็ได้นะครับแต่ไม่จำเป็นต้องยิงหัวนะครับ เออนะครับนะ หรือว่าใครจะยิงหัวลูกซองนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ โอเคตอนนี้ของเราครบแล้วนะครับแต่เราไม่มีปืนไกลโอเคเพื่อนเราทิ้ง เอ่อ เอ็ม พี ห้า ให้นะครับนะถือว่ามีประโยชน์อยู่นะครับ จะมีสองปืนนะครับที่เขาถกเถียงกันในตอนนี้นะครับที่ว่าซองไหนดีกว่ากันนะครับนะระหว่างซองเขียวแล้วก็ซองแดงนะครับนะก็คือซองอีโวแดงแล้วก็ซองอีโวเขียวนะครับสำหรับผมนะครับดีทั้งสองอย่างนะครับนะซองเขียวจะสำหรับคนที่งบไม่มีนะครับนะเพราะว่ามันใช้ของแรกเนี่ยถูกมากนะก็คือแป้นสามนะครับนะหินแปลงร่างหนึ่งนะครับอ่าหินแปลงร่าง ใช่ใช่หินแปลงร่างหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะไอ้แป้นแป้นหนึ่งนะครับหินแปลงร่างสามนะครับ อ่าทุกคนมาครับผม โดนนัดหนึ่งนะ โอ้โหโดนสวนนะทุกคนตกตายแล้วนะไม่ตกตายเหรอ เลือดเขายังเต็มอยู่ ชุบได้นะ เมื่อกี้ผมพลาดนิดเดียวคือเรายิงตอนจังหวะที่เขาโดดลงพอดีไง โอเคเก็บคิวไปครับผม ปึ๊บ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 โอเคครับ มา โอ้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 จะตายจะตาย เหลือหนึ่งคิวินครับผมเราจะชนะศัตรูขาดร้อยนะสี่ศูนย์นะครับนะ ด่านนี้ก็จูก้ายนะครับด่านนี้นะถ้าเรามีโจเซฟเราก็จูก้ายนะครับแต่ศัตรูยึดในทางของด้านบนไว้นะครับนะ แล้วก็ค่อยๆส่องละกันนะ ศัตรูเข้าขวาเพื่อนแล้วผมไปซ้อนขวาเพื่อนก่อนนะปล่อยซ้ายนะเพราะว่าซ้ายเพื่อนมีสองคนแล้วแล้วก็ไป ช่วยช่วยเพื่อนนะครับขวามือนะครับ เนี่ยโจเซฟนะครับถ้าใครสังเกตนะครับคือ มันจะมีจังหวะหลายจังหวะนะครับที่เราจะทำอะไรได้คล่องตัวขึ้นนะครับนะ เนี่ยโดนสองนัดเจ็บหนักครับศัตรูผมบอกเลย นะโยนสโมกทางนี้ก่อน วงเนี่ยน่าจะดักวงศัตรูแล้วนะครับศัตรูก็น่าจะวิ่งมานะครับนะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งผมเตรียม เอ็ม พี ห้า ไว้ลากหัวเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ ปึ๊บศัตรูยิงศพเพื่อนนะครับ กระสุนหมดเราวิ่งเข้าบ้านก่อนนะ ซ้ายมือฮะ เขายังไม่อยากออกจากตรงนี้นะเขายังไม่ออกจากตรงนี้เลยทุกคน ดาวหนึ่งครับผม เขามีไอวอลนะฮะต้องระวังไว้ก่อนนะฮะ ยิงเพื่อนไปก่อนครับเพราะว่าเพื่อนจะเป็นแบบ คนสอดแนมนะครับนะ เก็บคิวได้ก็เก็บไปเลยนะครับเพราะเอ่อคือเพื่อนเนี่ยจะบอกศัตรูนะครับว่าเราเนี่ยอยู่จุดไหนบ้างนะครับนะ ศัตรูน่าจะอยู่อีกฟากหนึ่งของเรานะครับ น่าจะต้องมาตะลุมบอลกันนี้แหละนะครับ ปึ๊บไม่โดนครับผม อ่าเรียบร้อยผมยิงไวกว่าผมนะก็คือปืนนี้แหละครับนะอย่างที่ว่าก็คืออัตรายิงมันไวนะครับนะเรา คือส่วนมากเนี่ยถ้าผมเล่นตั้งแต่ผมเล่นซองยาวเนี่ยผมยิงหัวน้อยมากนะครับนะ คือมีจังหวะไหนลากหัวได้ผมก็จะลากนะครับแต่ถ้าเกิดแบบจังหวะชุลมุนอย่างเงี้ยผมก็ เอ่อยิงอัดตัวไปเลยนะครับนะเพราะว่าสองนัดก็น่าจะแตกแล้วนะครับพอเรายิงสองนัดมันมีห้านัดใช่ไหมครับเรายิงสองนัดศัตรูแตกไปปั๊บเราก็ไปยิงอีกเพื่อนอีกตัวหนึ่งนะครับเราก็จะยิงสองนัดแตกแล้วเราค่อยใส่แม็กใหม่นะครับนะ อ่าอีกหนึ่งกระสุนก็คือเอาไว้ฉุกเฉินนะครับนะเอาไว้แบบเราเข้าไปแบบเอาเอาปลายกระบอกปืนเนี่ยยัดเข้าไปที่ศัตรูนะครับนะ อย่างนั้นผมก็จะใช้นัดสุดท้ายนัดนัดสุดท้ายนัดที่แบบนัดที่เหลือหนึ่งนัดนะครับนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับ คลิปนะครับรีวิวลูกซองแล้วก็บอกแนวทางแล้วก็ skill ตัวละครที่ควรจะใช้กับตัวลูกซองใหม่นะครับนะก็คลิปนี้ถ้าถ้าเกิดใครที่คิดว่าเป็นสาระแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะแล้วก็ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับเพจชื่อ BOSLast Gamer ใครที่อยากไปเล่นเกมกับผมนะครับใครที่อยากแบบไปถาม ทุกๆอย่างนะครับก็ฝากไป ดูที่เพจด้วยนะจะ stream ทุกวันนะครับนะหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากๆครับ ดีใจที่ทุกคนยังรับชมอยู่ครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บๆ